ขาดเลย
กับทักทายสวัสดีและสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาเก็บบ้านนาตามที่เคยพี่น้อง วันนี้ก็มีโอกาสได้เดินทางขึ้นป่าอีกคือเก่าเช่นเคยเฮาก็ได้ ขึ้นหาอยู่หากินนั่นละ ขึ้นไปในสี่คนนี่วัยรุ่นได้ จัดวันนี้ได้มีบ่าวชอนเพิ่นบ่ต้นบ่ทอง สี่คนพี่น้องเอ้ย
เอาดิกองลงเลย
อ่าโอเคทุกคนพร้อมเลยเฮาก็ได้ แดดวันนี้นี่ค่อนข้างแห้งทุกคนเลย อ่าจะเป็นเรื่องทางของเรา อ่ะทุกคน เป็นเฉพาะโลกก่อนเป็นเดียว อันนี้ค่อยครับอันนี้เป็นของต้นเพิ่นได้ ครับมา
ใหญ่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 
ทางกับโอ้ก็ว่าละคือเก่าโคตรคือเก่า
นี่มือมานะ
วันเรียบไปแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
วันนี้ไปพุทธ
วันอารมณ์ดี
วันวันมียานอันนั้น
หน้ามีวันนั้นน่ะ
ยันท่า
ยันท่ายันยาน
ทางมันลายคือเว้าละแถวนั้นน่ะ
มีปั่นเลยละไปช่วงนั้นก็จับจู้เหอะจับตัวนึง
ว่าฝนตกลายนี่ตัวไปผู้ว่าแต่ยังสร้างเพื่อตัวตามที่โตยังตามทางนี่ ตามคนห้าอีกที่
เป็นมาลงลายแล้วเดี๋ยวนี้นะลายคือเรื่องลาย
บัดนี้นะคำมันแดดนี่มียานคำแดด
โอ้เขาเขาจะเอางามเลย
แดดอะไรมันยะ
ไปพี่ฝนตก
นะทุกคนบีคือตัวเมื่อกี้นี่
โอ้ ก็ตีนรอดอันนี้
อ๋อพอนอนเทละ
รถจับนั่น ล็อกเฮหันมีแน่นบ่
นายไม่แน่นเบิ่ง
เห็นบ่
โอ้ <laughs> ก็ยังรุดเดียวนึง
นั่นแหละมันไปชื่อ
อ่าทุกคนขึ้นมาหาน็อตมันก่อน มาชุกก่อนหนึ่งน็อตเฮ มาหนึ่งเฮละ
มันเฮไกลนะ นอนตึง
หารับดีวิเห็นเลยหาเนี้ยอะไร ก่อนนี้เฮวิเห็นเลย
งั้นล่นไปทิ้งเย็บไทยเย็บลงพร้อม
หาไปเลยนี่งมปลาบ่
งมป่า
หาน้ำเท
มันเฮแล้ว
โอเคทุกคนเอ้ย
ตกเชื่อเลย
อันอยู่แถวขี้ตมนี่ละนี่ไปใช่แล้ว
ไม้ถุงมัดซ้ำ ป้ากระซ่าหุ่นกับยักษ์
ไก่จะเลยผมก็ในไก่หนึ่ง
นี่ ตกเอาไว้กันเลยนะ
ไปกาท่านฮอดป้ายทำทุกคนเลย ฮอดเทอีละ มาชุก่อนนี่กะมากันผ่านเพิ่นวาดนั่นกะเทอีนั่นก็ได้ เทค่อยเอาชื่อมัดเอาจุดฮอดเมื่อเฮิดเลยขากลับเมื่อบานนั่น มาชุดนี้ก็ท่านฮอดป้ายซ้ำ ฮอดเทอีละ ไปเดี๋ยวขึ้นวิทยหน่อยเดียวหนึงทุกคนขึ้นไปเจอเบิ่งน็อตเทเฮละ
อ่า ไก่
นี่ทุกคนเห็นละโอ้พาเดี๋ยวไปหา
เออคือก้อนกิน
คือขี้ดินนี่
โอ้ย คือก้อนกิน มันมันบีกายปานนั้นก็มันกลายมันก็ตกแล้วรถ
ขี้ดินโกบมันพอแล้วหาเห็นนะ
หาล้างตะลุมพุ่นเลยทำไม่มีถึงไหน เหนือน้ำมัน ทำไป
นะทุกคนเห็นละ พาเดี๋ยว ไปเอาเอาเฮาก็ไปนี่ ก็จะได้เดินทางต่อแล้ว
ไปหาว่ากินไก่
<laughs> พอทองเพิ่นไปหาทะละมาอยู่ หาก็ว่าไกลพวก แล้วเห็นก็เออนี่อยู่หอมนี่
กลับไปกลับมาเถอะลบละ ทุกคนละ
ปลา เถอะ ลงอ้อมออกฟ้าจะมาพ่อพ่ออ๋ออันนี้
เนาะน้อง เออ
มีล้างอีก
นี่นะมันเคยเป็นแล้วทุกคนเลยเคยเป็นทีนึงเรา มาหนึ่งเฮ้ยโด
ฮะ
นี่ให้มันละก่อนนี่
เฮะแล้วมานเฮะมานแล้ว
ทางนี้ลงไปเลยเนาะ
มันไปจำมัน
หันจำก็หันแน่นๆเลย หันมา
บ่หันรุมนั่นก็
หันหันตัวนี้อีแน่นๆก่อนน็อตแน่นกันก่อน
หันตัวเทิงมาลง
บ่หันน็อตอันนี้ให้แน่นก่อน
ถ้าหันแน่นมันก็มีลงแด้กันหันตัวนี้แน่นน่ะ หันตัวเทิงลงจำนะก็หันตัวนะ
เออตัวนี้ละหันตัวนี้ละเออ ต้นหันไปแน่นก่อนเออพอละตอนนั้นละ
เอ๊ะจะเจอได้เป็นหมูย่างกายเจอกินกัน
ไกลเลยของยางของเทพ
กายแล้วเคยห้อยพูดแล้วไม่ง่ายแล้ว
หางก็ยังแต่เคยหางแต่หายก็พี่แต่ย่อก็ต้อง ถ้าเดี๋ยวไปหานะห้องครูพี่
ไม่เคย
มันไปไกลปานนั้นเด้อเลยไกล
เห็นอยู่ใช่ใช่ไหมนะ
อ๋อนี่ก็โลอยู่
มัน อันนี้นี่ไม่เพื่อละเห็น
ไปทุกคน
เอาโมโทรไปกิน
ไปเดี๋ยวเดินทางต่อ
ไป
ไปไปสัน
ไป
ไกลไปไกลมากก็เป็นขี้ดินดะหมดเลยเพื่อรู้จัก
น้องก่อน
หมอนี่ครับนั่นมีเบิ้งนั่นจักมันเนาะ
เรียกเลย
ก็อย่าหาเรากินน่ะยักมาประเทศพี่ อ่ะทุกคนระวังทางนี่ พาเดี๋ยวหากินข้าวกินน้ำก่อน ไปยังมีฮอตเชอร์อยู่ได้ พอดีเครื่องทางว่าไงก็ได้
เข้าดีก่อน
ยิงเข้าละ เดี๋ยวก่อน
ต้องใช่ไหม อยู่ผงขาวไอ้โต๊ะ ตกเอาขาว
นี่ทุกคนของกินก็ได้
ก็แบบ
ทำเจียวมัน
เชี่ยพุท
เฮ้ยจำเลยติดชีสละ
ติดกับ ติดจีนมาละ
จำเอาอิ่มแล้ว
เอาติดข้าวติดที่ติดข้าวติด
ก็คือกินนอนเมื่อคืนนี่ได้สักตัวเดือข้าคอเมื่อคืนนี่
ก่อน
นอนหาเจอไม่ได้เกือบตาย
คือนี่นะ
ผ่อนขวาง
มาด้วย
นอนคิดความนาเลยใช่
อ๋อเนี่ยน้อยเหรอ
เอาเลยติดกินหมดละ
เอาละบ่เพิ่นอัน ร้อยชนมามา
ชีก็เออมันนะ
ลงไปสู่
ลุกเอา
อยากไปไปไป
เอาว่ากับบ้านมีฟาดเอง ผมต่อยฟาดทั้งหมด แอกโลด ดึงพันเนาะ นอนเมย์อยู่ ได้
เดินดูตอนนั้นน่ะมีพันธิบาลอยู่บ้า
อ่ะทุกคนหลังจากที่ว่ากินข้าวยา อาจจะพาเดินเดินทางต่อ โชเฟอร์เฮาบ่ต้นได้
เอาไอ้นี่ไกลแล้วจำจะว่านี่ยัง ละ
ไม่รอดเลย
<laughs> ไปลุยต่อ
มีแน่มี แน่เรียบร้อยดิเอาแน่ไปไปเลยเลย เรียนลูกเลย
ซื้อไปซื้อวิ่งกันที่เด็ก
โอ้ทางนี่เช่นนี้ไม่ได้มาถึงละมามันนี่เฉยพกมาละ มีแต่ไฟเหม็น
นี่ยังโห
การเดินทางในมื้อนี้ก็โอ้ดูเด้อถือว่ามีอุปสรรคหลายได้ รถกระโซลาและเนี่ยมาจุดนี้นะ จะเป็นเรื่องมันคุ้มค่าหรือบ่ ไปจุดนี้ เราก็ทางย่างที่จะบ่ไปกะ
ตาปลาซิววะ
นะทุกคน กาพาเดินทางมาฮอดบ่อนมาที่เรียบร้อยแล้ว
พยายามมุ่งไปเนี่ยนะ
เห็นลอย มอย
<laughs> ตอนหัวจะลอยเนาะ
พยายามมุ่งไปในนี้ก่อนเลย
มันนี่นี่นอน อยู่ทำมะนาวที่คนเลย นี่
มูตาเป็น
ต้องพุ่ง
อ๋อทำ
ถ้าผมน้อยเนาะ
ต้องพุ่งน้อย
อ่า เลยนะ
ทำผู้ตัว
เอาไปตามตัวเอง
เอาเฮ็ด
อยู่คนละ
เดี๋ยวอยู่นอนผู้มัดผู้นับมานิดน้อย
ฮะ
เดี๋ยวไปละ ไม่เฉย
ฮะแล้วไปเลย
เอาไปตาม กวางแต่เพื่อพยายามไปตามตัวเว้นนี่เลยนะนี่คือกวาง
เอาพี่น้อง กาผ้าเดียวกลางพยางไว้ที่เรียบร้อยได้เพราะว่ายานเฮา รับฝนตกไปไงกะ กลางกันไว้ เพราะอะไรห้างพี่น้อง คำละ ที่เป็นตกดินละ เลยเลยได้ ทีมงานเราแต่ละคนก็ได้พาเดียวย้ายออกไปละ ชมมาทองคนนี้เพิ่นไปไต่หมองเราไปไปหาปลาซิว อ่ะคอยกาสิหาเลาะลัดแรงเป็นอะไรกาทะลุติดตามรับชมน้ำเดียวอีกทีนึง จะมาแล้วบอกก็ได้ โอ้นกบินตัวหน้ารถมาแล้วก็ นะฮะไปละ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูนั้นได้พี่น้อง ช่วงฤดูหนาวมาละ กาเยอะช่วงแรงๆหรือว่าตอนเช้าก็ลมๆจักหน่อย โอ้ทุกคนเลยลมนี่ค่อนข้างแห้งเลย คอยเบิ่งแต่ลักษณะนี้ ยะแน่นนึง การหาอยู่หากินมันนี่นี่ อ่ะเลิกการชิลองเบิ่ง ตอนนี้ก็เริ่มค่ำเข้ามาแล้วทุกคนเลย อย่าบนมืดแล้ว อ่ะทุกคนก็ได้ขับมือติดตาลงมาได้ ค่อยก็ได้เลาะมาหาปลาบัวพี่ กินนี่ก็เอามาละมาหนึ่ง เดี๋ยวเก็บยำมาบวบก่อน เก็บมาบวบก่อนทุกคนเลยพอได้เมื่อ มันก็มีต้มเจียวครับ นี่มานี่ก็ มาปลาบวบเนี่ยค้ำพอดีทุกคนเลย โอ้มานี่ก็ แถวนี้ก็คือว้าวเลยทุกคนเลย ไปปูมาคิดเจอฮะนี่ มาเบิ่งมันจะเป็นดอกมาละ ไปเป็นมามาละทุกคนเลยนี่ แต่มันทะแก่ได้ โอ้คิดค่อยกันใหญ่เลยเติบละ นี่มาแต่เฮิงก็จนแถวนี้นะ มามันนี่เจอจนมาคิดเป็น ป่ะทุกคนเอาหาเลาะอาบวบเลาะเมื่อมันนี่นะ เพราะว่านี่ก็คำมืดแล้ว จำให้เลยวะ นี่ต้นนี้ก็ทุกคนใหญ่มาแล้ว มันเป็นมะมาแล้ว
ถึงนั้น ลูกล่างบินมาจะเต็งหูมันที่หูแต่จังนี้
อ่ะทุกคนคอยกาไปมาฮอตบอลเรียบร้อย เดี๋ยวเลย
หนาว
หนาวนี่เนาะ
หนาวใช่ไหม
มาเลย
งานเห็นแต่ห้อยหมูไป ได้กี่ล้อที่ห้าตู จับ
เฮ้ยไอ้กินเพิ่นนี่
ดังไฟหานึ่งข้าวกินข้าว บ่ได้ประมาณไปรัดแรงกะ พอแต่พอมันดุดลายนี่ดุด
อ๋อเดี๋ยวจะดอก ยังแต่ประต้นตัวเดียวเอาหากันมาสามคน ฮะทุกคน เมื่อแรก มาป่าเมื่อแรกก็ถือว่ายังมีมาอยู่เอาไปก็ อีพ่ออีพ่อเลยหมูนะ ก็เหาะหรือว่าไก่ป่านะพบเห็นอยู่นั่นมีท่านมัน พอได้มันยิงพอได้ยิงมันย้อน อืมทองเพิ่นมามทาง จับที่รอผม แกโยบวกพอมานะบ่ คักเลยแกโยบวกเลย มันยาวนี่ก็มีเลย อ่ะทุกคน แรกมันนี่ก็ กินในห้องใต้ดินได้ แกงจิรอเจอมาโบก มาต้นมันก็มาแล้วได้เพิ่นก็ได้ไปก็ อีพอมันเบา เห็นแต่ห้อย
หน่อยนี่คู่คนเนาะ
เตียงไม่เห็นห้อยเลย
เย็นเลย
นะ
<laughs> มันไปเเลยก็โอ้ยก็เอาเห็นหมูรุดยังไง
นี่จะบ่งที่ดินเบิ่งเลยคงไม้พวกหมอนี่
<laughs>
หมูเฉยไปเชื่อก็เห็นในหอยมันมันดุดขนมที่โดให้ติ๊กตามท่า
เห็นหอยเก่ามันเฉย
ไม่นี่เลย
เมื่อแรกแขกมาน
ซื้อใหม่หมูเด้อ
โคนี่ละนี่นะแกงเคี่ยวบวบนี่ บวบกะ จาเดียวที่เรียบร้อยได้
พ่อคัดมันนี่
พวกเราละ
เดี๋ยวพ่อแล้ว ใส่ประจบ
มีได้ใช่ไหม
ไปเห็นครับ
สองบ้านก็ไม่
โอ้มื้อแรงก็อาหารแรงก็คักหลายคนเลย
มันจะมีเหี้ยว่าที่โจก็ไปซับมุกนะ
นี่
จะมาเล่นมันไปวิ่งต่อก่อนรู้
น่ายิ่ง ตัวนี้
เออ
รับละรองเพิ่น เมื่อทายกินข้าวละ
ตัวเก่ามันเลือดอ้อแล้วนั่น
เทียบจับละ
ยิบ
อ่ะแกงก็ได้ สุกกันทุกคนเลย ไปเดี๋ยวหากินข้าวก่อน
ที่มันมานำ
ข้าวเนี่ย มาทุกคนมากินข้าวแรงกันเดียว ในห้องใต้ดินเฮา โอ้สุดยอดหลายมาป่าวันนี้
อืมน้ำมันจริงๆกัน อืมมาบอกไหม
บ่งสามการสี่การ
เฮ้ยอะไร
บ่งมากินเห็นการเลยใช่ไหม ไม่บาก่อน
หัวกังไง
มันห้อยหก
อืมมันหกเลย
เสียงไก่หันนั่งก่อนนี่มี ยำทกที่ไปเลยว่าต่ำว่าต่ำหัวไป
มันเป็นนึงโหยนะ
ตอนหลอนเท้าทำนิดไหม โตะถึงเลยอ่ะ โตไม่แข็งหรือดื่มนี่เนาะ
หกเขาเหนือทางนี่
ไปตะเกา หลาย เลาะโหยมาไกลแฮงเลยทานโหดจังเลย
เฮ้ยนะ
มันย่างครับไม่เห็นรถก็ เออนึง
อืมยังกับทางทางไทยที่ไกลพยายามจัด
มอพื้นเลาะโหยมานี่นะไก่น่านหอด คาด่านลงมานะ
กลางของชน
เอาทุกคนหลังจาก
บ่
ว่าพาเดินเขาจ้าเดือนหนึ่ง
ช่วย
มีชอบมะม่วงต่อ
มองก็สิพันแล้วกิน
<laughs> ไม่ใช่ว่ามะม่วงนี่นะ
ไม่สิบพัน
สิบพัน
อืม
สามบาท
ปะทองไม่กล้าซื้อเลยวะ
มอง
เลือกแล้ว ห้าม่วงหน่วยสิบพันละ
เยอะเนาะ เยอะตีชื่อเลยแต่ว่าพี่ชั่วโมง
นะทุกคนพอจะนี้ก่อน
มันเด้งไปเองมัน
นะทุกคนปลาเด็กกินข้าวกินน้ำ ชมก็จะอิ่มละปลาเด็กกินนะ กาวันนี้พาเด็กหาฟองก่อนจังหน่อย กันเราเมื่อกันดึกละจะได้ประการวิวเมื่อกันแล้วเลยรับเลย